เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา ปปช.ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาสินบนตามโครงการผสานพลังป้องปรามการให้และการรับสินบนหรือแท็บประเด็นสินบนการประกอบกิจการเหมืองแร่ผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจพบความเสี่ยงเข้าข่ายประกอบกิจการเหมืองแร่ผิดกฎหมายบริเวณพื้นที่ของอบต.หนองกลับและอบต.ทุ่งทองภายหลังได้บูรณาการ แปด หน่วยงานรัฐร่วมแก้ปัญหา วันนี้ปัญหาบางส่วนได้รับการแก้ไขแล้ว แม้บางประเด็นยังไม่มีความชัดเจน เช่น การตรวจสอบแนวเขตที่ดิน และปัญหาของการออกใบอนุญาต ตลอดจนการตรวจสอบตัวแร่ ซึ่งยังคงต้องติดตามต่อไป
ถ้าเราต่างมาช่วยกันดูแลสอดส่องสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ถนนที่เราขับผ่าน บ้านที่เราอยู่อาศัย สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยถ้าทุกคนมาช่วยกันจริงๆเนี่ยสุดท้ายมันจะสามารถสร้างให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Clean Zone No Bribe ก็คือเขตปลอดสินบนให้ประเทศไทยปราศจากสินบนจริงๆสักทีครับ